สวัสดีครับผมโอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 6 เลยนะ ไม่รู้ว่า EP เท่าไหร่ละ ส่วนคลิปนี้มันจะมาช้าไม่รู้ทำไมมาช้าผมไม่มีเวลาได้ทำเท่าไหร่เนาะโอเค เดี๋ยวยังไงผมขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผมกล้วยออกแบบเองนะครับผม ที่หน้าจอที่ขึ้นมานี้นะครับเป็น ป้ายเกี่ยวกับ ทอดกฐินสามัคคีตั้งแต่ปี 2558 นะตอนนั้นผมยังเล่นไม่ค่อยดีไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เนาะก็ได้มาก็ประมาณนี้ กี่ปีแล้วเนี่ย64แล้วไม่รู้กี่ปีน่าจะนานอยู่เหมือนกันนะครับประมาณ4ปี4 6 4ปี6ปีเนาะโอเคจะดูการพัฒนาของผมว่าจะมาถึงประมาณไหนผมคิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมเลยเนาะไม่เยอะมากหรอกโอเค วันนี้มากับฝนตกนะบอกก่อนฝนตกเสียงดังมากเลย <laughs> ที่อื่นดับหมดแต่ที่นี่ไม่ดับไม่รู้ทำไม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้เราจะเริ่มกันเลยนะครับผม เริ่มกันเลยนะไม่พูดอะไรเยอะแล้วฮะโอเคสร้างหน้ากระดาษเลยนะครับส่วน ผมจะบอกว่าผมโหลด background มาเนาะโหลดมาในเน็ตเลยแล้วก็ผมก็ปรับแต่งนิดๆหน่อยๆเอาอะไรที่ไม่เอาออกผมก็เลยได้ background ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูโอเคผมอันดับแรกเลยสร้างหน้ากระดาษใหม่ก่อนแจ้งไว้ก่อน new เนาะแล้วก็ 2 เมตร 4 คูณเมตร 20เนาะเท่าหน้ากระดาษอันเนาะที่เขาจะทำกันโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ลำดับต่อไปผมก็จะเอา background ที่โหลดมาเมื่อกี้ ที่แต่งไว้แล้วแหละ มันจะเป็นรูป JPEG นะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แหละโอเคอันนี้นะผมก็จะไล่มันเต็มเลยโอเคได้แค่นี้ละ ผมจะโดยผมจะล็อก background นะคือแบบว่าเราจะขยับอะไรไม่ได้เพื่อง่ายต่อการที่เราจะทำแบบ แบบเนาะการโยกย้ายการขยับเนี่ยคือไม่ต้องไปติดไอ้ตัวนี้อยู่ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผม แล้วต่อไปนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง ขอโหลด รูปก่อนเลยแล้วกันนะ ขอโหลดรูปอะไรเขาเรียก อะไรเขาเรียกผ้ากฐินเนาะโอเคหาในเน็ตนี่แหละง่ายที่สุดเพราะว่าก็มีให้อยู่เนาะ ผ้ากฐินโอเค เจออันไหนเอาอันนั้นอันแรกเลยอันนี้โอเคเอาอันนี้เลยเป็น PNG ด้วยดีมากเลยโอเคโหลดตั้งไว้ก่อนแล้วกัน โอเคตรงนี้ เก็บไว้แล้วกันไม่เป็นไรเนาะโอเคมีอะไรให้โหลดอีกไม่น่าจะไม่มีมีอันนี้พอ แล้วก็กรอบไม่เป็นไรช่างมันเถอะนี่ปิดไปเลย กรอบค่อยสร้างเองโอเคอันนี้นะครับผมเราได้มาแล้ว พอได้ผ้ากฐินใช่ไหม ผมเอาผ้ากฐินเลยดีกว่าเนาะเอามาใส่ไว้ต่อแล้วดีกว่าเนาะ สักครู่นะผมอันนี้เนาะ โอเคผมเอาลายไทยมาด้วยไม่เป็นไร โอเค อ่ะ เอาผ้ากฐินมาก่อนเลย โอเค ผ้ากฐินก็จะประมาณนี้นะเนี่ย โอเคนี่นะส่วนผ้ากฐินเราต้อง สร้างพลังให้หน่อยผมใช้วงกลมนะเนี่ยผมใช้วงกลมในการทำให้มันมีพลังหน่อยอ่ะฮะประมาณนี้ให้อยู่ข้างใต้ผ้ากฐิน ประมาณนี้ <laughs> มันเบี้ยวจัง ก็สามารถลากให้มันอยู่ตรงกลางได้โอเคสีก็อาจเป็นสีเหลืองเนาะบอกว่าสีพลังใช่ไหมสีพลังสีพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหม สีพลังงานแสงอาทิตย์ อ่ะก็จะโทนประมาณนี้หน่อยนะฮะไม่รู้จะสวยถูกใจใครหรือเปล่า ไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วยเนาะโอเค แล้วก็ทำอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งนี่ขยายมันใหญ่ประมาณนี้ไม่ต้องใหญ่มากลากอยู่ข้างล่าง โอเคมันก็อยู่ประมาณนี้ส่วนไอ้ข้างบนเนี่ย ผมก็จะทำให้มันจางเนาะ ลบ opacity ส่วนข้างล่างก็เหมือนกัน ใช่ไหมมันดูดีไหมว่าเอาข้างล่างพอข้างบนเข้มเหมือนเดิมลองดูครับผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ก็ขยายมันใหญ่อีกนิดนึง คุณผู้ชมคิดว่าได้ไหมผมว่าได้แหละ <laughs> เดี๋ยวขอเพิ่มสีให้มันสดนิดนึงนะผมจะไปที่เลเวลนะเพิ่มสีของผ้ากฐินให้มันสดนิดนึง ประมาณนี้แหละผมว่าสดแล้วแหละโอเคหลังจากนั้นผมก็จะ เขาเรียกว่า กรุ๊ปเนี่ยกรุ๊ปผมจะพิมพ์ว่ากฐินผ้ากฐินแล้วกันเนาะ เพราะว่าง่ายต่อการที่เราจะมาแก้ไขแบบครั้งต่อไปเนาะอันนี้ผมก็จะขยายมันใหญ่เลยเพราะว่าเป็นการทอดกฐินสามัคคีใช่ไหมโอเคตรงนี้ได้เลย โอเคเสร็จละหนึ่งชิ้นยังไม่มีข้อความโอเคข้อความต่อไป อันนี้มาแล้วข้อความโอเค ผมพิมพ์ก่อนแล้วกันนะครับผมจะพิมพ์ว่า ข้อความเล็กๆน้อยๆ โอเคลำดับต่อไปนะครับผมตรงนี้ข้างล่างนี้ผมขอ มันต้องมีวันที่ด้วยสิใช่ไหม วันที่ใส่ตรงไหนดีโอ้ใส่ตรงนี้แล้วกันขอทำเป็นรูปวงกลม ได้บ่ ได้บ่ได้สิมันต้องได้สิ เราทำเป็นรูปวงกลมแล้วกันเนาะ แสดงว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นข้างบนหน่อย หรือว่าฝั่งนี้ดี ใช่ไหม แล้วก็อันนี้อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็ดีฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ เราต้องย้ายที่อยู่ก่อน <laughs> อย่าย้ายที่อยู่ตรงนี้โอเค อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ น่าจะเป็นสีอะไรดีน่าจะเป็นสีม่วงเนาะนี่สีนี้ได้อยู่ โอเคเอามาแก้นิดนึงเรื่อง stroke ให้มันน้อยหน่อยมัน stroke มันจะหนาเยอะเกินไปส่วน shadow ก็จะ ขยายให้มันไม่เกินขอบเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับผม เนาะ อันนี้ขยับมาข้างในนึง โอเค อันนี้มันจะทับนะ ไม่เป็นไร วันที่เท่าไหร่ วันที่8ถึง9พฤศจิกาแล้วกันเนาะ8ถึง9โอเค แล้วก็พฤศจิกายน อะไรนะ
ไปดูไอ้นี้กัน
ดูอะไร โอเคผมขอไปเร็วๆหน่อยแล้วกันเนาะมันจะมีธุระ <laughs> โอเคผมก็พิมพ์ก่อนแล้วกันพฤศจิกายนโอเค นี่เนาะ โอเคเอานี้มาตั้งก่อนอุ้ยทำไมมันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบนดิ ประมาณนี้สิ เน่ถูกต้อง โอเคก็วันที่ก็ให้เด่นหน่อยแล้วกันเนาะให้มันใหญ่แล้วก็ให้มันเด่นเด่นเด่น โอเค ถ้าเป็นไม่ได้เป็นคนละสีกันเลยกับ เดือนเนาะขอเป็นสีเหลืองแล้วกัน <laughs> พูดอย่างนี้ก็ จัดให้เลยเป็นสีเหลืองโอเคส่วนที่เหลือก็เป็นสีขาว นี่ พฤศจิกายนเนาะ แล้วก็พศ2564 2564เนาะ ดูใหญ่ไปมันจะใหญ่ไปเขียนพศด้วย จริงๆเขาไม่เขียนหรอกคือ จะเขียนเพื่อ การจัดวางตัวหนังสือที่สวยงาม <laughs> ไม่รู้ทำไมเฮ้โอเคประมาณนี้ครับผม ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละเนาะประมาณนี้ โอเค ใช่ไหมได้ไหม มันรู้สึกอะไรเอ้ยไม่เอาไม่เอาเอาแบบธรรมดาพอ แบบธรรมดาก็พอแล้วถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่มอะไรก็สามารถ เอาไปเพิ่มได้เลยเพราะว่าไฟล์ตัวนี้เราก็ แบ่งปันเหมือนเดิมเนาะ เพื่อต่อยอดเนาะ ว่าผมเข้าใจว่าตอนนั้นอ่ะผมก็ทำไม่เก่งหรอกผมก็บังเอิญได้ไฟล์ที่เขาแบ่งปันมานี่แหละทำให้ผม ด้วยมีในวันนี้ได้ นะฮะผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับผม อ่ะพฤศจิกายนโอเคก็อยู่ประมาณนี้นะไม่รู้จะสวยไม่สวยไม่รู้จะสวยไม่สวยแต่ก็ไม่เป็นไรโอเค อ่ะตรงข้างล่างนี้ผมต้องใส่กรอบอีกไหมแต่ว่าคือผมจะต้องใส่ข้อความว่า โอเค เริ่มจากข้างบนเลยแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นสีขาวก็ได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองนะเหลืองก็ได้เนาะเหลืองก็ได้ สีเหลืองธรรมดาไม่ต้องให้มันอลังการมากใช่ไหม ส่วนอันเนี้ยผมขออลังการนิดนึง <laughs> ชื่อวัดขออลังการนิดนึงนะฮะ ขออลังการนิดนึง ได้ไหม ได้ไหม มันต้องได้อันนี้ว่ะ นี่เหรอว่าต้องเป็นสีอะไรดีนะ เอ้ย ต้องมีดิต้องมีสักสีที่มันเข้ากันนะ เอ้ยมันแน่นไปมันรู้สึกวิ่งไปมันวิ่งไปเนี่ย อันนี้ก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ได้ จริงๆน่าจะต้องเปลี่ยนฟอนต์นะชื่อวัดเนี่ย เพราะว่าจะได้ต่างกัน โอเคขอเปลี่ยนฟอนต์เลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> ฟอนต์ไหนดี ฟอนต์ใหญ่เหรอ อ๋อฟอนต์แบบ นี่เหรอฟอนต์นี่เหรอ ขอฟอนต์แบบวัดแล้วกันนะอีกทีนึง PSLX PSLX แล้วก็ ฟอนต์นี้แล้วกัน เอ้ยฟอนต์นี้ฟอนต์นี้ แล้วก็ ล้มนิดนึง <laughs> เรียกเอียงไม่ใช่ล้ม <laughs> แล้วก็ถ้าให้มันอยู่แน่นนิดนึงเอาฟอนต์นี้แล้วกันเนาะ ได้เห็นชัดๆเนาะฟอนต์นี้ผมจะได้เห็นชัดๆฮะ เฮ้ยขอแบบสนิทสนิทนิดนึง -40 แล้วกัน คือให้ตัวหนังสือให้มันอะไรเขาเรียกให้มันอยู่ติดกันนิดนึง วันที่อาจจะต้องแต่งนิดนึงนะวันที่เหมือนจะใหญ่ไปวันที่ มันกินเนื้อที่ของคนอื่น <laughs> นะ ไม่ใช่ดิ มันจะกินเนื้อที่ของคนอื่นเนาะโอเคตั้งไว้ก่อน ตั้ง guideline ไว้ก่อนโอเค อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าจุดเด่นของเราอยู่นี่ เวทีวัดหนองนาเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมมาปรับเรื่อง stroke ให้มันดู มีความสมดุลนิดนึง นะฮะ ทอดถวายณวัดหนองนาตำบลนันทวีอำเภอนันทวีจังหวัดสงขลาเพื่อสมทบ ทุนบูรณะ ถูกไหมไม่รู้ บูรณะมันต้องมีสระอาด้วยใช่ไหมคุณผู้ชม บูรณะบูรณะเอ้ยตัวทีมา บูรณะปฏิสังขรณ์ วัดหนองนาโอเค ทำให้อยู่ตรงกลาง จัดไปเลยอ๋อส่วนดานนี่ก็ขยายก็ขยับไปข้างหน้านิดนึง ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคมันเหลือข้างบนอยู่แล้วข้างบนนี้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ เราก็ทำได้เลย <laughs> เราดูของเก่าก่อน มันก็ต่างมากเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเอฟเฟกต์นิดนึง ในของเก่าที่เคยทำเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับก็ใส่ stroke ให้เห็นชัดเจนนิดขึ้นก็เป็นสีนี้แหละ stroke สีพื้นหลังเลย stroke สีประมาณนี้ โอเค ส่วนทอดผ้าป่าสามัคคีก็ขยายให้มันใหญ่หน่อยเพราะว่ามีพื้นที่อีก นะฮะมีพื้นที่นิดนึงตรงนี้ ก็ใส่ stroke เหมือนเดิมเนาะใส่ stroke ก็หรือว่าจะก็ ใส่ stroke ก็คือใส่เส้นขอบเพื่อว่าจะให้เห็นชัดยิ่งขึ้น หรือว่าใส่ shadow ให้ด้วยก็ได้เพื่อให้มันมีมิติ เพื่อให้มันมีมิติมากขึ้นนะฮะเฉพาะข้อความที่ว่ามันสำคัญเนาะมันสำคัญ นี่ก็มาได้ ไอ้ยา ไอ้ยาอย่างนี้อ่ะ อันนี้อยู่ข้างบนสิ อีกไม่ได้ดิอันนี้เยอะไป <laughs> ก็เนี่ยไงครับคือเราก็ต้องลองไปเรื่อยๆนะว่าอันไหนที่ว่ามันสวยงามไม่สวยงามเนาะถ้าสมมติว่าเราชำนาญอย่างเงี้ยโอ้โห เราไม่ต้องลองเลยคือทำปั๊บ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 นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมได้ละตรงนี้ส่วนตรงนี้มันทับอยู่แล้วก็ขยับมาข้างหน้านิดนึงโอเคเสร็จเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่ไม่เสร็จที่ อันนี้เราสามารถขยายให้มันใหญ่อีกนิดนึงได้นะ เอ้ยไม่ได้ดิ มันดูแบนๆไปใช่ไหม โอ้ยฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง ดีนะดีอย่างหนึ่งที่ไฟไม่ดับถ้าไฟดับไม่ไปเลยนะครับเนี่ย งานทั้งหมดนี้ไปเลยนะยังไม่ได้เซฟด้วย <laughs> อัดคลิปก็อัดใหม่ด้วยเนี่ยคลิปนี้โอเคเรียบร้อยนะครับส่วนวันที่วันที่นี่ลืมไปเลยให้อยู่นอกกรอบก็ได้วันที่นะผมจะย่อให้มันเล็กหน่อย จริงๆวันที่มันก็สำคัญเนาะ ประมาณนี้แหละฮะ ก็ คนก็เห็นแต่ไกลนะผมว่านะ8-9 พฤศจิกายนโอเคน่าจะโอเคแหละสำหรับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวขอยืมเอฟเฟกต์จากตรงนี้ก่อน นี่เอฟเฟกต์นี้ <laughs> มาใส่นิดนึง เป็นดาวรุ้งรุ้งฟิงฟริงฮะ นิดนึง ขอสัก2จุดแล้วกัน ตรงนี้ด้วย นะ แค่นี้ก็ดูสวยงามแล้วนะครับผมคุณผู้ชม นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมปอบจะอยู่ในประมาณนี้นะครับผม ผมขอเซฟก่อนแล้วกัน ไวนิว ตา ศาสนา พุทธ งานบวชใช่ไหมอันนี้ก็ ทอดกฐิน 64ฮะ โอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รูปแบบที่ทำมาทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้ชื่ออะไรนี้ผมสมมุติไว้หมดเลยเนาะ สำหรับคนที่อยากจะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับผม ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยใต้คลิปนี้เลยเนาะสำหรับคน <coughs> ที่อยากจะเขาเรียกว่า ต้องการจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คือทักมาได้เลยคอมเมนต์ข้างใต้เลยก็ได้เดี๋ยวผมก็จะมาตอบในคลิปต่อๆไปเนาะว่าประมาณไหนและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าสมมติว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากให้ผม ทำป้ายเกี่ยวทำออกแบบเนี่ยป้ายเนี่ยเกี่ยวกับอะไรก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมก็จะได้ไปทำผมก็จะได้ทำตัวนั้นให้เพื่อนๆได้ดูเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะทำป้ายอะไรเนาะเพราะว่ามันเยอะมากเนาะมันโคตรเยอะไม่รู้จะทำป้ายอะไรดีเนาะก็เลยต้องเอาที่ว่ามันเป็นปัจจุบันให้มากที่สุดเนาะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากได้ป้ายอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปได้เลยเนาะแล้วก็ลิงก์โหลดก็จะเก็บไว้ข้างใต้นี้ด้วย เนาะข้างใต้คลิปนี่แหละนะฮะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับผมขอใส่สีให้นิดนึงเนาะ หาไม่เจอ <laughs> พูดไปทำไปนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผม สุดท้ายแล้วสำหรับ อันนี้ผมขอแล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญที่สุดฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งก้องก้องก้องด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าผมลงคลิปหน้าหน้าเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนแรกก็ได้เนาะในการที่ว่า เห็นคลิปเป็นคนแรกเนาะแล้วก็บางที ตอนนี้ผมจะแจ้งก่อนว่าตอนนี้ผมอัปโหลดใน Google Drive นะครับผมถ้า Google Drive ผมหมดผมเต็มเนี่ยผมจำเป็นต้องลบนะ ผมจำเป็นต้องลบแสดงว่าไฟล์ที่ผมให้โหลดเนี่ยมันก็มีจำกัดเนาะนั่นแหละ มันก็มีเวลาจำกัดแหละเนาะนั่นแหละถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้ติดตามได้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดูแล้วก็ได้ไฟล์ที่ทำไปล่าสุดได้เลยนะโดยไม่ต้องมีปัญหาอะไรทั้งสิ้น นะครับผม อันนี้แจ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ผมพูดเยอะไปแล้วสวัสดี ครับผม